ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้ราบตอนที่ 437 ออกจากเกาะมังกร พวกมู่เฉินทั้งสี่ก็ใช้ตำแหน่งศิษย์ระดับมังกรทองคำ3คนในการข่มขู่ผู้อื่น แม้ผู้คนจะรู้ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะได้รับสมบัติมา แต่ไม่มีใครกล้าโจมตีหรือติดตาม ขณะเซี่ยอยู่ยังได้แต่มองพวกมู่เฉินที่จากไปโดยไม่ได้เคลื่อนไหว หลังจากออกจากเกาะมังกร พวกมู่เฉินก็ไม่ได้สำรวจเกาะอื่น แม้อาจจะมีสมบัติที่อื่นอีก แต่เป้าหมายหลักพวกเขาก็คือทะเลสาบสวรรค์ในตำนาน เพราะการรับพิธีชำระล้างของทะเลสาบสวรรค์เป็นโอกาสที่หายากมากสำหรับจอมยุทธแบบพวกเขาที่ยังไม่บรรลุระดับตี้จื้อจุน แม้แต่คนที่มีสถานะแบบเสี่ยวเสี่ยวและหลินจิง ยังสนอกสนใจ ไม่ต้องพูดถึงมู่เฉินเลย หลังจากยืนยันเป้าหมายของกลุ่ม ทั้งสี่คนก็เร่งเดินทางโดยใช้เวลาครึ่งวัน ผ่านเกาะต่างๆด้วยความเร็วเต็มที่ พวกเขาปรากฏตัวบนเกาะโดดเดี่ยว และกวาดสายตาไปโดยรอบ ก่อนจะสังเกตเห็นว่ารัศมี100 ลี้เริ่มว่างเปล่า ไม่มีเกาะหินลอยให้เห็นแล้ว ที่นี่อยู่ใกล้กับส่วนลึกของวังสวรรค์บรรพกาลแล้ว มู่เฉินมองออกไป ความหนาแน่นของคลื่นหลิงที่นี่ไม่น่าเชื่อ หมอกหลิงลอยไปมา กระทั่งเมฆสีรุ้งก็สามารถมองเห็นได้ ซึ่งนี่เกิดจากการก่อตัวขึ้น หลังจากคลื่นหลิงควบแน่นจนน่าตกใจ เมื่อสายตาพุ่งตรงเข้าไป ยังสามารถมองเห็นเจดีย์กระดำกระด่างบนยอดเขา บริเวณไกลออกไป ก็เห็นเขาโค้งของวังโบราณเลือนลาง ชั้นฟ้าและชั้นดินโอบล้อมด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบและเก่าแก่ หลังจากพ้นแนวเกาะนี้ก็น่าจะใกล้ถึงทะเลสาบสวรรค์แล้ว มู่เฉินหยิบแผนที่ออกมา ก่อนจะพูดกับหญิงสาวทั้งสาม เสี่ยวเสี่ยวเองก็พยักหน้า มองไปที่ฟ้าดิน แม้ว่าสถานที่นี้จะดูสงบไม่มีอันตราย แต่นางก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เจ้ารู้สึกได้หรือ มู่เฉินถาม เกิดอะไรขึ้นกัน หลินจิ้งถามด้วยความสงสัย นางรู้สึกได้เช่นกัน แต่ไม่สามารถหาต้นตอของอันตรายได้ จิวโหยก็กวาดสายตา แต่ไม่พบต้นตอปัญหา เห็นเสาแสงเหล่านั้นไหม มู่เฉินชี้ไปที่เสาแสงขนาดเท่ากำปั้น ดูเหมือนโปรยปลายลงมาจากท้องฟ้า เมื่อได้ยินคำเตือนมู่เฉิน หญิงสาวทั้งสามก็รู้สึกถึงความผันผวนที่แปลกประหลาด เสี่ยวเสี่ยวสะบัดมือยิงคลื่นหลิงไปที่ก้อนหิน แต่เมื่อหินสัมผัสกับเสาก็ถูกเฉือนออกเป็นสองท่อน และเกิดรอยตัดเป็นกระจก เสานี้ช่างคล้ายกับใบมีด ฮือหญิงสาวทั้งสามประหลาดใจ มีค่ายกลตั้งอยู่ในกลุ่มเมฆ คลื่นหลิงจะรวมตัวกัน และยิงลงมาคล้ายกับตาข่ายห่อหุ้มฟ้าดิน เสาเหล่านั้นแหลมคมมาก จนแม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นเก้ายังได้รับบาดเจ็บและเสียแขนเสียขาไป มู่เฉินชี้ไปยังเมฆ เมื่อทั้งสามคนได้ยิน ใบหน้าพวกนางก็เปลี่ยนไป หากพวกนางพุ่งเข้าไปโดยไม่มีการป้องกัน ต้องจ่ายราคาแพงแน่ ทำไมวังสวรรค์บรรพกาลจึงเต็มไปด้วยกับดักอันตรายล่ะ นี่น่าจะเป็นวิธีการป้องกันของวังที่เปิดใช้งานตอนจักรพรรดิปีศาจตามมิติบุกทวีปเทียนลวก หลังจากนั้นก็ไม่ได้ถูกปิดอีก เนื่องจากเขาเห็นโครงกระดูกนับไม่ถ้วนที่สวมเกราะและอาวุธหักพังกองอยู่กับพื้นโครงกระดูกเหล่านั้น เปล่งรัศมีแวววับซึ่งบ่งบอกว่าก่อนตาย พวกเขาต่างเป็นจอมยุทธที่ทรงพลังดูเหมือนในตอนนั้นจะเกิดสงครามดุเดือดที่วังสวรรค์บรรพกาลจึงได้ทำให้สูญเสียจอมยุทธจำนวนมาก แต่ทำไมถึงไม่มีศพของปีศาจเลย จู่ๆมู่เฉินก็นึกขึ้นได้เพราะว่าพวกเขาไม่เคยพบศพปีศาจมาก่อน นั่นเป็นเพราะรัศมีปีศาจที่พวกปีศาจฝึกฝนไม่เข้ากับมหาพันภพหลังจากตายซากศพพวกมันจะได้รับการขัดเกลาด้วยคลื่นหลิงในฟ้าดินเมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่เหลือแม้แต่โครงกระดูกเอาไว้เห็น เรื่องพวกนี้จอมยุทธทั่วไปไม่รู้แต่นางไม่เหมือนพวกเขาในฐานะธิดาเทพจักรพรรดิสงครามนางรู้ข้อมูลเกี่ยวกับจักรวรรดิปีศาจไม่น้อยเมื่อได้ยินมู่เฉินก็เข้าใจ งั้นก็ลุยต่อเถิดแม้ว่าเสาแสงเหล่านี้จะลำบากสักหน่อยแต่ถ้าระมัดระวังก็หลีกเลี่ยงได้ มู่เฉินพูดขึ้น เมื่อเขาเข้าใกล้บริเวณของเสาแสง ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในเวลาเดียวกันเสาเหล่านั้นก็ไม่ได้ไล่ตามพวกเขาเนื่องจากชัดเจนว่าต้องเกิดข้อบกพร่องจากกาลเวลาที่ผ่านไปเมื่อทั้งสามเห็นว่ามู่เฉินเดินหน้าไปได้อย่างปลอดภัยพวกนางก็รู้สึกโล่งใจและติดตามเข้าไป บริเวณนี้ทำให้ความเร็วในการเดินทางลดลงแต่ด้วยคำเตือนของเขาทั้งสี่ก็ผ่านบริเวณที่อันตรายในตอนแรกไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากผ่านบริเวณเมฆหลิงพวกมู่เฉินก็เร่งความเร็วขึ้นอีกเป็นเวลาเกือบ1 ชั่วโมงก่อนพวกเขาจะเริ่มชะลอตัว นั่นเป็นเพราะพวกเขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดจากระยะไกล นั่นคือเสียงน้ำใสกระจ่างแต่เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงก็รู้สึกชัดเจนถึงแรงกดดันของคลื่นหลิงในร่างกายที่เริ่มปั่นป่วน สัมผัสช่างคล้ายกับคนที่กำลังขาดน้ำตายเจอกับบ่อน้ำใส ทั้งสี่รับรู้ถึงพลังงานในร่างกายเริ่มก่อตัวก็รีบระงับลงไปอย่างรวดเร็วโดยใช้เวลาชั่วครู่ก่อนคลื่นหลิงจะค่อยๆสงบลงแต่ความตกตะลึงยังคงปรากฏ นี่เป็นเพียงเสียงน้ำก็ทำให้คลื่นหลิงในร่างกายปั่นป่วนได้ ต้นกำเนิดของเสียงต้องเป็นเป้าหมาย ของพวกเขาอย่างแน่นอนทะเลสาบสวรรค์ดวงตาทั้งสี่สว่างวับด้วยความตื่นเต้นฉายบนใบหน้าก่อนที่จะเร่งความเร็วใน10 อารมณ์หายใจก็ผ่านยอดเขาสูงนับไม่ถ้วน เมื่อยอดเขาสูงตั้งงานหายไป วิสัยทัศน์การมองเห็นก็กว้างขึ้นในเวลาเดียวกันแสงก็เบ่งบานทำให้พวกเขารู้สึกแสบตาแม้ว่าจะมีการปกป้องเอาไว้ด้วยคลื่นหลิงแล้วก็ตามทำให้พวกเขาถึงกับรีตาไม่สามารถควบคุมได้แสงแวววับอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนพวกเขาจะคุ้นชิน การมองเห็นก็เริ่มชัดเจน ทันใดนั้นพวกเขาก็ต้องสูดลมหายใจ เข้าปอดอย่างควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าก็คือมหาสมุทรสีฟ้าไร้ขอบเขต ที่มีท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวบนพื้นหลัง มหาสมุทรเปล่งรัศมีระยิบระยับท่ามกลางความมืดที่มัวหมอง พร้อมกับแสงวูบวาบ บางครั้งเมื่อน้ำกลิ้งตัวไปมา จะเกิดสะเก็ดผลึกราวกับอัญมณีที่ถูกขัดเกลาด้วยคลื่นหลิงก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นน้ำตกสู่มหาสมุทร เนื่องจากคลื่นหลิงที่หนาแน่นเหนือมหาสมุทรหมอกหลิงจึงดูคล้ายกับมังกรและหงฟ้า พร้อมกับเทพอสูรมากมายบินไปบินมา ดูลึกลับประหนึ่งอาณาจักรเล็กๆ มิหนำซ้ำมหาสมุทรแห่งนี้ยังลอยอยู่เหนือท้องฟ้า มิติแตกเป็นเสี่ยงที่ขอบมหาสมุทรทำให้เกิดการแปรปรวน เมื่อคลื่นในมหาสมุทรพัดออกไป พวกมู่เฉินสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่า แม้ว่ามหาสมุทรจะอยู่เบื้องหน้า แต่ก็อยู่คนละมิติกับพวกเขา เห็นได้ชัดว่ามหาสมุทรแห่งนี้ ถูกปิดผนึกในมิติแยกที่สร้างจากผู้เชี่ยวชาญ พวกมู่เฉินก็ถูกขู่ขวัญจากท้องทะเลเบื้องหน้า จากนั้นพักใหญ่ค่อยๆฟื้นตัว ใบหน้าแต่ละคนเต็มไปด้วยความตกใจ แต่ไม่นานก็เปลี่ยนเป็นความสุข เพราะพวกเขารู้ว่ามหาสมุทรที่ดูเหมือนจะลอยบนท้องฟ้า แต่แท้จริงถูกผนึกไว้ในมิติแยก เป็นเป้าหมายของพวกเขา ทะเลสาบสวรรค์ สมกับเป็นรากฐานสำคัญที่เสริมความแข็งแกร่งของวังสวรรค์บรรพกาลอย่างแท้จริง เสี่ยวเสี่ยวมีสถานะที่น่าทึ่งอดไม่ได้ยังอุทานออกมา ทะเลสาบสวรรค์แห่งนี้ยอดเยี่ยมแท้จริง ตอนที่ถูกสร้างขึ้นจักรพรรดิฟ้าแห่งวังสวรรค์บรรพกาลต้องลงทุนลงแรงไปมากมาย ทรัพยากรยิ่งใหญ่เช่นนี้แม้แต่ขั้วอำนาจสูงสุดบางแห่งในมหาพันภพ ยังไม่สามารถนำออกมาได้ หลินจิ้งเองก็เห็นด้วยรากฐานของขั้วอำนาจที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเจ้าทวีปเทียนลั่วที่น่าทึ่งแท้จริง ขณะพูดกันมู่เฉินค่อยๆฟื้นคืนสติและถอนสายตาจากทะเลสาบสวรรค์ เมื่อเขากำลังพูดความสนใจก็ถูกเบี่ยงเบนจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากหัวใจ เขาหันหน้ามองไปยังภูเขาที่ห่างไกล บนภูเขามีร่างชายสูงโปร่งสวมชุดสีดำยืนเอามือไพล่หลังท่าทางประหนึ่งเหวลึกที่ยังไม่ถึง ยอดเขาสูงหมื่นจังที่อยู่ใต้เท้า ควรจะสูงตั้งงานแต่เมื่อเขายืนอยู่กลับเหมือนยับยั้งภูเขาเอาไว้ทำให้ความสนใจทั้งหมดไปอยู่ที่เขาชายคนนี้นับว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ตัวเขาเกิดความระวังเอาไว้ตลอดร่างเกร็งเข้าสู่สภาวะพร้อมรบแม้เขาจะไม่คุ้นชินกับชายคนนั้นแต่ตัวเขาสามารถบอกตัวตนอีกฝ่ายได้การที่ทำให้ร่างกายเขาเข้าสู่สภาวะพร้อมรบโดยการสะท้อนกลับนอกจากจาโล่หลัวที่ครอบครองร่างเทพสุริยะยังมีใครอีก ขณะมู่เฉินตกตะลึงชายคนนั้นก็รู้สึกได้ พร้อมกับดวงตาที่เหมือนเหวลึกมองออกมาสองสายตานั้นฟาดฟันกันแม้แต่มิติยังบิดเบี้ยว สายตาเจ้าโร่หลัวคล้ายกับเหวขณะมองมู่เฉิน รอยยิ้มที่ประดับบนริมฝีปากเหมือนจะจางหาย เนื่องจากเขารู้สึกถึงคลื่นผิดแปลกในร่างมู่เฉินมากจนมิติเบื้องหลังยังสั่นไหว ก่อนก่อร่างเป็นภาพเงาขนาดยักษ์ ร่างเทสวรรค์ที่เขาฝึกฝนถูกกระตุ้นออกมาโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจทว่าสุดท้ายจาโร่หลัวก็สามารถปราบปรามลงได้ดวงตาจับจ้องมู่เฉินพร้อมจิตสังหารอยู่ในส่วนลึก เมื่อไอสังหารปรากฏในดวงตาจาโร่หลัวคือหลิงคล้ายกับภูเขาไฟก็ระเบิดทำให้พื้นดินแปรเปลี่ยนพร้อมแรงกดดันภูเขาที่อยู่ใต้เท้าถึงกับเกิดการสั่นไหว กำลังจะถูกทำลาย จาโร่หลัวเปิดเผยเจตนาฆ่ามู่เฉินเองก็ตอบสนองไวแสงสีทองเบ่งบานออกมาจากร่างกายพร้อมเสียงคำรามของมังกรและหงฟ้ามังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงบินไปบินมาปลดปล่อยคลื่นหลิงทรงพลังออกมา มิติก็บิดเบี้ยวจุดจื้อจุนไฮปรากฏพร้อมกับพลังงานไร้ขอบเขตสั่นสะท้านทั่วฟ้าดินทั้งสองคนแค่สบตากันก็เปิดเผยเจตนาฆ่าเห็นชัดว่าทั้งคู่สัมผัสได้ถึงร่างเทพสุริยะของกันและกัน ในฐานะผู้ฝึกร่างเทพสุริยะ หากพวกเขาต้องการให้ร่างเทสวรรค์เกิดวิวัฒนาการต้องเอาชนะคู่แข่งเพราะมีเพียงคนคนเดียวที่จะได้รับการวิวัฒนาการขั้นสุดท้าย เมื่อจิวโยเห็นมู่เฉินปลดปล่อยคลื่นหลิงนางก็หมุนเวียนคลื่นพลังผลึกเพลิงก็ปรากฏ เซียวเซียวหลินจิงก็อึ้งชัดว่าทั้งสองไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆชายสองคนนี้ดูเหมือนจะเปิดศึกมรณะทว่าพวกนางก็งงใจชั่วครู่ก่อนจะมองจาโร่หลัวพร้อมกับคลื่นหลิงที่ปรากฏเมื่อเทียบกับมู่เฉินจาโร่หลัวเป็นคนแปลกหน้าแม้อีกฝ่ายจะดูต่อกรยากแต่เซียวเซียวหลินจิงก็เลือกจะช่วยเหลือสหาย ทั้งสามจึงปลดปล่อยคลื่นพลังที่เบื้องหลังมู่เฉินการเคลื่อนไหวพวกนางระงับคลื่นหลิงที่มาจากจาโร่หลัวอย่างต่อเนื่องจนถึงจุดที่ถูกผลักกลับไปในระยะ100 จัง เมื่อจาโร่หลัวเห็นฉากนี้ดวงตาก็เปลี่ยนไปเมื่อเหลือบมองเซียวเซียวกับหลินจิงเขาสัมผัสได้ว่าความผันผวนของพลังที่มาจากสองคนไม่ได้อ่อนแอไปกว่าตนหากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวเขาไม่เกรงกลัวมู่เฉินแต่อีกฝ่ายเป็นกลุ่มทรงพลังถ้าพวกเขาต่อสู้กันชัดว่าเขาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเมื่อพิจารณาถึงเรื่องนี้จาโร่หลัวก็ไม่คิดดำเนินการใดๆเขาค่อยๆดึงจิตสังหารกลับมาความผันผวนคลื่นหลิงก็กลับมาไม่คิดว่าเจ้าก็ฝึกร่างเทพสุริยะเช่นเดียวกันเป็นโชคชะตาที่เราได้เจอกันวันนี้แม้ว่าอีกฝ่ายจะมีการรวมตัวทรงพลังแต่จาโร่หลัวยังคงนิ่งโดยไม่เปิดเผยความกลัวเพียงแค่จิตใจนี้อย่างเดียวก็ทำให้มู่เฉินยกย่องจาโร่หลัวไม่ธรรมดาแท้จริงสมกับเป็นผู้ฝึกฝนร่างเทพสุริยะชะตากรรมมู่เฉินเนี่ยพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเป็นมิตรถ้าเป็นคนไม่รู้อะไรอาจคิดว่าพวกเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบาน แต่มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ต้องสังหารกันพวกเขาไม่ใช่สหายแต่เป็นศัตรู แม้ว่าเขาจะรู้ว่าจาโร่หลัวเป็นหนึ่งในศัตรูที่ยิ่งใหญ่สุดในการชิงการวิวัฒนาการร่างเทพสุริยะ แต่ตัวเขาไม่คิดใช้ประโยชน์จากสตรีเพื่อกำจัดอีกฝ่ายเพราะเขารู้ว่าแม้พวกเขาจะร่วมมือกันจาโร่หลัวก็มีหนทางหลบหนีไปได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆตอนนี้ปัจจัยสำคัญสุดคือการได้รับพิธีชำระล้างของทะเลสาบสวรรค์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองแน่นอนว่าแม้เขาจะยังมีความตั้งใจจะสู้ในขณะนี้แต่มู่เฉินยังคงมองไปยังจาโร่หลัวแบบตื่นตัว ฮ่าฮ่าข้าเข้าใจแล้ว ไม่เห็นสายตามู่เฉินจาโร่หลัวเองก็ยิ้มก่อนจะถอยหลบไปชายคนนี้เคี้ยวยากเราประมาทไม่ได้เจ้าไปแตะกระดานเหล็กแบบนั้นได้ยังไง เสี่ยวเสี่ยวมองจาโร่หลัวที่ถอยไปชายคนนั้นทรงพลังมากและยังเก่งบุญและบูไม่ใช่คนรับมือง่ายๆนางเคยเห็นอีกฝ่ายมาก่อนแต่ไม่ได้ปะทะกันถึงอย่างนั้นนางก็สัมผัสได้ว่าอีกฝ่ายไม่ธรรมดา นี่เป็นการพบกันครั้งแรกข้าไม่เคยไปยั่วยุอะไรเขาเพียงแต่ว่าพวกข้าคนเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอด ในฐานะผู้ฝึกร่างเทพสุริยะความเป็นปริปักษ์ระหว่างตัวเขาและจาโร่หลัวลึกซึ้งยิ่งกว่าเซี่ยอยู่ มู่เฉินรู้ชัดว่าต่อให้เขาต้องการถอยจาโร่หลัวจะทำทุกวิถีทางเพื่อฆ่าเขา ระหว่างพวกเขาสองคนจึงมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้งั้นก็ฆ่าเขาซะเหรินจิ้งตบไหล่ แม้ชายคนนั้นจะไม่ธรรมดาแต่เจ้าเป็นคนสุดท้ายที่ได้ยิ้มแน่นอนเชื่อมั่นในตัวข้าขนาดนี้เลยหรือแม้แต่มู่เฉินยังประหลาดใจเหรินจิ้งก็ยิ้มท่านแม่ข้าประเมินเจ้าไว้สูงมากในตอนนั้นถ้าเจ้าไม่สามารถจัดการกับชายคนนั้นได้ก็น่าอายเกินไป มู่เฉินเนี่ยถึงกับต้องมองกับคำพูดนาง จิวโยก็บอกว่าแต่เมื่อเป็นแบบนี้ดูเหมือนสี่อันดับแรกของทำเนียบจอมยุทธรุ่นใหม่ในทวีปเทียนลั่วไม่มีความเป็นมิตรกับเจ้าเลยนะมู่เฉินก็ไม่ได้ใส่ใจเขามองเซียวเซียวหลินจิงข้าก็ใช่ว่าจะไม่มีเพื่อนสักหน่อยเมื่อทั้งสี่คนรวมมือกันกลุ่มของพวกเขาก็ทรงพลังกระทั่งจูเหยียนที่เผชิญหน้ายังทำได้เพียงถอย เมื่อหญิงสามคนได้ยินคำพูดของเขาก็กอกตาตอนนี้เราจะทำอย่างไรกันดีทะเลสาบสวรรค์อยู่เบื้องหน้าแต่ดูเหมือนว่าเข้าไปไม่ได้เซียวเซียวก็กลับมายังหัวข้อหลักมู่เฉินนั้นก็มองโดยรอบทะเลสาบสวรรค์น่าจะถูกผนึกไว้ซึ่งเป็นไปได้สูงที่จัดตั้งไว้โดยจักรพรรดิฟ้าจึงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะใช้พลังเพื่อเข้าไปถ้างั้นเราจะทำยังไงกันดีเป้าหมายอยู่ตรงหน้าแต่ก็เข้าไปไม่ได้ทว่ามู่เฉินกับนิ่งไม่จำเป็นต้องรีบรอจนกว่าป้ายินยอมจาก9ตำหนักมาที่นี่ผนึกจะเปิดเองเมื่อถึงเวลานั้นก็จะเป็นโอกาสให้เข้าไป ก่อนเข้าสู่วังสวรรค์บรรพกาลเขาได้รับข้อมูลเหล่านี้จากมั่นทั่วหลัว เมื่อพวกหญิงสาวได้ยินพวกนางก็รู้สึกโล่งใจก่อนจะนั่งบนยอดเขาเพื่อคุยกันและรอการมาถึงของคนอื่น พวกเขาไม่รอนานนักเสียงเท้าลมก็ดังขึ้นร่างแสงที่เต็มด้วยเปลวไฟก็ปรากฏฮึเจ้านั่นออกมาแล้วหรือเร็วจริงหลินจิ้งพูดขึ้น คิ้วของมู่เฉินก็กระตุก คนที่มาถึงก็คือจูเหยียน ที่ก่อนหน้าถูกขังเอาไว้ในค่ายกล จูเหยียนก็ยืนอยู่บนท้องฟ้า เขารู้สึกได้ถึงสายตามู่เฉิน ไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นคนรักษาสัญญา เขาหมายถึงการที่มู่เฉินดักจับเขาไว้ ตอนแรกเขาคิดว่ามู่เฉินจะเล่นกลในค่ายกล ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะรักษาสัญญาที่จะสลายค่ายกลตามเวลา แม้เขาจะมีหนทางหลบหนีถ้ามู่เฉินไม่คิดปล่อย แต่อย่างน้อยการรักษาสัญญาก็คือสิ่งที่เขาไม่คาดคิด มู่เฉินก็ยิ้ม เจ้ามาที่นี่เร็วกว่าที่ข้าคิด จูเหยียนก็ยิ้ม แม้ข้าจะผิดพลาดที่เจ้ารักษาสัญญา แต่ข้าก็ไม่คิดปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆหรอกนะ ยินดีต้อนรับทุกเมื่อ ในเมื่อเขาเลือกจะเคลื่อนไหว เขาก็ไม่เคยหวังเรื่องนี้ว่าจะเกิดสันติสุข เจ้ามาจากเผ่าเทพอัคคีหรือ เซียวเซียวก็มองไปยังจูเหยียน รอยยิ้มนั้นแฝงรสชาติบางอย่าง จูเหยียนมองเซียวเซียวพร้อมขมวดคิ้ว เมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีอันตราย หญิงสาวลึกลับคนนี้มาจากไหนกันแน่ เขาไม่เคยเห็นนางอยู่กับมู่เฉินตอนแรก เซียวเซียวก็ยิ้ม ก่อนงูน้อยเจ็ดสีจะปรากฏ เมื่อจูเหยียนมองงูเจ็ดสีนั้นดวงตาก็เปลี่ยนไป อสรพิษกลืนฟ้า เจ้ามาจากแคว้นวูจิงหัวหรือ เทพจักรพรรดิอัคคีไปอะไรกับเจ้า ตอนนั้นการเดิมพันระหว่างเทพจักรพรรดิอัคคีและเผ่าเทพอัคคีส่งผลให้เพลิงจักรพรรดิของพวกเขาถูกยึดไป สุดท้ายกระทั่งผู้อาวุโสสูงสุดออกจากสมาธิ ก็ไม่สามารถสยบเทพจักรพรรดิอัคคีได้ นี่เป็นความอัปยศอดสูของเผ่าเทพอัคคี ทั้งสองฝ่ายจึงไม่มีความสัมพันธ์ฉันมิตรต่อกัน เพราะพวกเขาฟันกันทุกครั้งที่เจอกัน หลายปีผ่านมาจอมยุทธจากเผ่าเทพอัคคีพยายามสู้เพื่อชิงเพลิงจักรพรรดิกลับมา ด้วยเหตุนี้เผ่าเทพอัคคีจึงรู้สึกถึงตื้นลึกหนาบางของแคว้นวูจิงหัว และรู้ว่าสรพิษกลืนฟ้าเป็นสมบัติของนายหญิงแคว้นนี้ ในเมื่อเซียวเซียวมีอสรพิษกลืนฟ้า นางต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายหญิงคนนั้น เขาเป็นพ่อข้าน่ะ เซียวเซียวยิ้ม เปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากร่างจูเหยียน เขาเนี่ยสูดหายใจและมองเซียวเซียว ตอนนี้เขาลืมความแค้นที่มีต่อมู่เฉิน มีเพียงเซียวเซียวที่อยู่ในสายตา ในเมื่อเป็นอย่างนี้ข้าก็ขอเชิญองค์หญิงไปเยี่ยมเยียนเผ่าเทพอัคคีสักหน่อย แล้วให้บิดาเจ้านำเพลิงจักรพรรดิมาเพื่อแลกเปลี่ยน ระเบิดเพลิงเชี่ยวกาดออกมาจากร่างจูเหยียนแผดเผาท้องฟ้า โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ